รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนากระบวนแสง รายการ Money Shot สนับสนุนโดยบริษัทปตท.จำกัดมหาชนพลังที่ยั่งยืน สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินรายการ Money Shot โดยผมยุทธนากระบวนแสงทางสวทคลื่นข่าวคุณภาพ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด จันทร์ถึงศุกร์บ่าย สามโมงถึงสี่โมงเย็นเราพบกันที่นี่ครับส่วนวันเสาร์และวันอาทิตย์พบกันทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่ง ในรายการ Money Plus ตั้งแต่บ่าย สามโมงเป็นต้นไปนะครับและอย่าลืมครับคุณผู้ฟังครับดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus ของเรานะครับจะได้เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการติดตามรับฟังรายการของเราสดๆหรือฟังย้อนหลังทั้งรายการวิทยุและชมรายการทีวีของเราได้เลยผ่านทางแอปพลิเคชัน Money Plus นะครับวิธีดาวน์โหลดง่ายมากๆครับถ้าคุณผู้ฟังใช้ระบบปฏิบัติการ Android ก็เข้าไปที่ Play Store แต่ถ้าใช้ระบบปฏิบัติการ iOS ก็เข้าไปที่ App Store แล้วไปพิมพ์คำว่ายุทธนาพิมพ์คำว่ายุทธนา ยอยักษ์สระอุทอทหารทอทงนอหนูสระอาพิมพ์คำว่ายุทธนาพิมพ์เป็นภาษาไทยเท่านี้ก็สามารถจะดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus ของเราได้แล้วนะครับเพราะว่านอกเหนือจากจะเอาไว้ฟังรายการของเราทั้งสดและย้อนหลังได้แล้วยังเป็นขั้นตอนสำคัญในการเอาไว้ร่วมกิจกรรมดีๆชิงรางวัลกับเราด้วยเช่นเดียวกันเชิญได้เลยนะครับ อย่างกิจกรรมเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาครับคุณผู้ฟังครับจำได้ไหมครับมีกิจกรรมเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาให้ไปติดตามคำถามได้ในแอปพลิเคชัน Money Plus และก็ตอบคำถามมาผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ นะครับเมื่อวันจันทร์เนี่ยยังอยู่ในช่วงตรุษจีนนะครับก็เลยถามเกี่ยวกับโปรโมชั่นฉลองตรุษจีนของไทยเลนอาคานะครับคำถามถามไปว่าโปรโมชั่นฉลองตรุษจีนของไทยเลนอาคาเนี่ยถ้าเช่ารถ Toyota Vios เริ่มต้นวันละเท่าไหร่ครับคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อหนึ่งเริ่มต้นวันละเก้าร้อยบาทสำหรับการเช่ารถยนต์ Toyota Vios ที่ไทยเลนอาคาในช่วงโปรโมชั่นฉลองตรุษจีนนะครับคำตอบข้อที่หนึ่งจึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับไปดูรายชื่อคนเก่งและผู้โชคดีสิบท่านที่ได้รางวัลจากเรานะครับรางวัลที่สิบครับเป็นหนังสือจากสำนักพิมพ์ Think Beyond เรื่องเที่ยวเกียวโตได้แก่คุณรักชนกนุสลาสุภานันท์นะครับรางวัลที่เก้าครับเป็นหนังสือจากสำนักพิมพ์ Think Beyond เรื่องเขียนให้โดนแถมได้เงินนะครับรางวัลที่เก้าได้แก่คุณสุรชัยบรรยงพงเลิศรางวัลที่เจ็ดรางวัลที่แปดครับเป็นหนังสือจากสำนักพิมพ์ Think Beyond เรื่องซื้อขายอสังหารวยดีดีรางวัลที่เจ็ดรางวัลที่แปดได้แก่คุณเกื้อกูลเสือเมือง และคุณวลิตาคำสวัสดิ์นะครับ ส่วนรางวัลที่ หก ครับ ยังคงเป็นหนังสือจากสำนักพิมพ์ Think Beyond นะครับ เป็นหนังสือที่มีชื่อว่าสแกนหุ้นด้วยงบกระแสเงินสดไม่ยากนะครับ รางวัลที่ หก ได้แก่ คุณสุจินา เหลืองสุรสวัสดิ์นะครับ ส่วนรางวัลที่ หนึ่ง ถึงรางวัลที่ ห้า เป็นบัตรชมภาพยนตร์ที่นั่ง First Class ณ เอ็ม พี วี Cine Club ที่ Emporium ครับ สนับสนุนโดย Benz Star Fac ผู้จำหน่าย Mercedes-Benz อย่างเป็นทางการ จำนวน ห้า รางวัล รางวัลละ สอง ที่นั่ง ที่นั่งละ แปดร้อย บาท มูลค่า หนึ่งพันหกร้อย บาท เพราะว่า หนึ่ง รางวัลได้ สอง ที่นั่ง ที่นั่งละ แปดร้อย นะครับ และรวมทั้งสิ้น ห้า รางวัลด้วยกันนะครับ สนับสนุนโดย Benz Star Fac รางวัลที่ หนึ่งถึงห้า ได้แก่ คุณอดิศักดิ์โพธิพลากร คุณอรนุชพงษ์อังกูลสกุล คุณปิยวัฒน์รอดภัย คุณปิยวุฒิลาภมหาวงศ์และคุณดำรงตรีสุโกศลนะครับ ทั้ง สิบ ท่านเป็นคนเก่งและผู้โชคดี ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ นี่คือหนึ่งในกิจกรรมที่เรามีให้คุณผู้ฟังได้ร่วมลุ้นกับเราเป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับ โดยเฉพาะท่านที่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus นะครับ นี่เป็นหนึ่งในกิจกรรมที่ต้องบอกว่ามีให้ลุ้นกันแทบจะทุกสัปดาห์ทีเดียวนะครับ เอาละครับคุณผู้ฟังครับกลับมาดูตลาดหุ้นบ้านเรากันต่อนะครับ หลังจากเมื่อวานหลุด หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ จุด ตอนเช้าก็ดูเหมือนว่าเด้งกลับขึ้นมาได้บ้าง ต้องลุ้นว่าวันนี้ทั้งวันจะสามารถเด้งกลับมาได้ขนาดไหน แต่ว่าวันนี้ครับจะขอโฟกัสไปที่หุ้นในกลุ่มสื่อสารมากเป็นพิเศษซะหน่อยนะครับ ผมเชิญนักวิเคราะห์มาคุยกับเราถึงเรื่องของ True แล้วก็ Jasmine รวมทั้งแนวโน้มหุ้นในกลุ่มสื่อสาร ว่าแนวโน้มจากนี้ไปจะเป็นอย่างไรนะครับ นักวิเคราะห์อาวุโสฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์จากบริษัทหลักทรัพย์ ซี ไอ เอ็ม บี ประเทศไทย คุณพิสุทธิ์งามวิจิตรวงศ์ให้เกียรติมาคุยและให้ความรู้กับเราด้วยในช่วงนี้ครับ คุณพิสุทธิ์สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ไปที่ประเด็นร้อนกันก่อนเลยดีไหมครับ
ครับผม
เรื่องของเงินในการจ่ายค่าประมูล สี่จี คุณพิสุทธิ์ว่า True กับ Jasmine เนี่ยจะมีปัญหาเรื่องนี้ไหมครับ
อ๋อโอเค อันที่หนึ่งสำหรับ ซี ไอ เอ็ม บี เราเนี่ยเราเชื่อว่าทั้งสองรายเนี่ยจ่ายได้
เชื่อว่าจ่ายได้ทั้งคู่เหรอครับ
ใช่ครับ
เหตุผลเหตุผล
เริ่มจากตัว True ก่อนนะครับ ตัว True เนี่ยเขาประกาศการเพิ่มทุน
ครับ
นะครับ หกหมื่น ล้าน
อืม
ราคาเนี่ยจะกำหนดกันวันที่ สามสิบเอ็ด มีนา
ราคาเฉลี่ยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเป็นราคาเฉลี่ยย้อนหลัง
จะกำหนด
ยี่สิบ วัน
จะกำหนดวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้
ใช่ครับ
ครับ
ครับผม ดังนั้นเนี่ยสำหรับ True เนี่ยหมดปัญหาไปแล้ว เพราะว่าพอเพิ่มทุนได้เนี่ยผมว่าที่ หกหมื่น ล้านเนี่ยแบงก์เนี่ยไม่มีปัญหาในการปล่อยกู้แน่นอนนะครับ
ซึ่งซึ่งการเพิ่มทุนก่อนที่แบงก์จะปล่อยกู้ก็อาจจะเป็นเงื่อนไขหนึ่งที่จะทำให้แบงก์สบายใจก่อนปล่อยกู้ก็ได้ใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับใช่ครับ
อืม
ตอนนี้ตลาดกังวล รวมถึงตัวผมเองก็กังวลนะครับ เพราะว่าคิดว่าแจ๊สจะจ่ายได้แต่ที่ผ่านมาเนี่ยดูค่อนข้างเงียบ
อืม ครับ
นะ พอเงียบบริษัทเงียบเนี่ยก็ทำให้เกิดข่าวลือ
อืม
ต่างๆนานาในตลาดว่าแบงก์กรุงเทพปฏิเสธ
อืม
ไม่สามารถหา partner ได้ต้องเพิ่มทุนก็มีข่าวลือขึ้นมา
ครับ ครับ
พอดีผมก็ได้คุยกับทางนักวิเคราะห์กลุ่มแบงก์ของผมนะครับ
อืม
ก็คือลองนั่งจินตนาการดูว่าถ้าเราเป็นแบงก์กรุงเทพเนี่ย
ครับ
เราจะปล่อยไหม
ถ้าเราเป็นแบงก์กรุงเทพ
สมมติสมมติตัวเองนะครับ
เรา เราเราจะปล่อยให้กับจัสมินไหม
ใช่หรือว่าถ้าจะปล่อยเนี่ยต้องดูหลักประกันยังไง
อ่า
ดูศักยภาพบริษัทยังไง
ครับ
นะครับพอดีนั่งดูกันแล้วเนี่ยก็นั่งคิดกันว่าสิ่งที่แบงก์จะต้องเรียกร้องจากทางตัวลูกหนี้เนี่ยก็คือ Jasmine เนี่ย
ครับ
คงจะต้องมีเรื่องหลักประกันนะครับมานั่งดูว่าหลักประกันเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับที่
อ่า ครับ
Jasmine จะเอาไปวางให้กับแบงก์ได้ก็จะมีตัวหุ้น Jasmine เอง
อืม
นะมีหุ้นตัว JASIF
ครับ
นะครับแล้วก็รวมถึงตัวเงินสดที่จะต้องเพิ่มทุนไปที่ Jazz Mobile
อันนี้คือไล่เรียงดูหลักประกันที่จะทำให้แบงก์สบายใจก่อนปล่อยสินเชื่อให้
ใช่ครับใช่ครับพอนั่งดูแล้วเนี่ยพบว่าขาดไปอยู่ประมาณสัก
อืม
สองหมื่น ล้าน
เยอะไหม
ก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับเยอะพอสมควรอันนี้บน
ครับ
assumption ที่ว่าเราไม่รู้ว่าเวลของทางตระกูลเนี่ยมีอยู่เท่าไหร่เพราะว่า
เวลของตระกูลผู้ถือหุ้นใหญ่ของจัสมินก็คือโพธารามิก
โพธารามิกใช่ครับ ใช่ครับคือโพธารามิกสามารถเอาเวลของตระกูลเนี่ยมาวางเป็นหลักประกันเพิ่มได้แต่ตอนนี้ที่เราขาดอยู่เนี่ยประมาณ
ครับ
สองหมื่น ล้าน
ครับ
สองหมื่น ล้านเนี่ยก็คือจะมาจากหลายได้หลายทางคืออันที่หนึ่งเนี่ยเขาอาจจะต้องหา strategic partner เข้ามา
จะต้องหา partner หาพันธมิตรเข้ามา
ถูกต้องใช่ครับอันที่สองเนี่ยอาจจะต้องเอา Jazz Mobile เข้าตลาด
อืม
นะก็คือ ไอ พี โอ ไปเลย
ครับ
อันที่สามเนี่ยก็ Jasmine เนี่ยจะต้องเพิ่มทุน
อืม
นะครับ
ครับ
ก็เราก็มองทางเลือกไว้ประมาณสามทางนี้เขายังมีเวลาจนถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดมีนา
หนึ่งก็คือว่าหาพันธมิตร
ครับผม
สอง เอาตัว Jazz Mobile ที่เป็นคนประมูล สี่จี ได้เอาเข้าตลาดซะเลย
ครับผม อือฮึครับ
หรือ สาม ตัว Jasmine ตัวแม่จะต้องเพิ่มทุน
ถูกต้อง
แล้วทางเลือกไหนน่าจะมีความเป็นไปได้มากที่สุดครับ
ผมคิดว่า Jasmine อาจจะต้องเพิ่มทุน
อืม
ครับผมเพราะว่าเท่าที่ฟังจากคุณพีทพูดเนี่ย
ครับ
ดูเหมือนว่าคุณพีทอยากจะทำให้ผลประกอบการของ Jazz Mobile เนี่ยดีกว่านี้ก่อน
หรือทางแบงค์ที่จะปล่อยกู้เนี่ยอยากเห็นเพิ่มทุนก่อนให้แบงค์สบายใจก่อน
แล้วค่อยเข้าตลาด อือฮึครับผม ครับผม
แล้วทาง ซี ไอ เอ็ม บี เชื่อว่า Jasmine เนี่ยมีเงินจ่ายใช่ไหมครับ
เรายังเชื่อว่า Jasmine มีเงินจ่ายนะครับแต่เราไม่แน่ใจว่าจะออกมาจากในสามทางเลือกนี้จะมาจากทางเลือกไหน
อืม เพราะฉะนั้นประเด็นแรกนะครับ ถามว่าทาง ซี ไอ เอ็ม บี เนี่ยมองว่าทั้ง True และ Jasmine เนี่ยจะมีปัญหาเรื่องการจ่ายเงินค่าประมูล สี่จี ล่าสุดหรือไม่นะครับ
ครับ
คุณพิสุทธิ์บอกว่ามั่นใจทั้ง True เนี่ยไม่น่าจะมีปัญหาละ
ครับผม
หลังเพิ่มทุนแล้วเนี่ยก็คงมีเงินจ่าย
ครับ
ส่วน Jasmine เนี่ยอาจจะมีลุ้นหน่อย แต่ท้ายสุดก็เชื่อว่าน่าจะมีสตังค์จ่ายด้วยเช่นเดียวกัน
ถูกต้องครับ
เพียงแต่ว่าไม่รู้เหมือนกันว่าจะออกมาจาก สาม ทางเลือกเนี่ยจะเป็นรูปแบบไหน
ใช่ครับ
รูปแบบหาพันธมิตรมาร่วมทุน
อือฮึ
รูปแบบเอาบริษัทลูกที่ประมูลได้เนี่ยเข้าตลาดซะเลย
ครับ
หรือรูปแบบที่บริษัทแม่ต้องเพิ่มทุนซะก่อน
ใช่ครับ
เพื่อสร้างความมั่นใจให้แบงก์ปล่อยกู้นะครับ
ครับผม
แต่โดยรวมแล้วคิดว่าทั้ง True และ Jasmine มีสตังค์จ่าย กสทช นะครับ
ใช่ครับ
มีโอกาสสูงที่จะจ่ายนะ
ใช่ครับ ผมเชื่ออย่างนั้นครับ
นะครับ ผมขยับไปที่ประเด็น
อือฮึ
True ต่อเลยนะครับ
ครับ
เพราะดูแล้วตัวหลักๆของกลุ่มนี้เนี่ยเขาประกาศผลประกอบการไตรมาสสี่ออกมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะ
อือฮึครับ
แต่ True เนี่ยยังไม่ประกาศนะครับ
ครับ
ประกาศเมื่อไหร่ครับ
True จะประกาศวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาครับอีกสองอาทิตย์ครับผม
ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์ อีกประมาณสองอาทิตย์นะครับ
ใช่ครับ
แนวโน้มผลประกอบการไตรมาสสี่ของ True จะเป็นยังไงครับ
เราก็ได้มีการโทรไปสอบถามกับทางฝ่ายนักลงทุนสัมพันธ์ สรุปว่าผลประกอบการค่อนข้างดี ที่บอกว่าดีเนี่ยเป็นเพราะว่ารายได้ของ True เนี่ยโตอยู่แล้ว
อันนี้คือทางเขาบอก
เขาบอกครับ แล้วก็เราก็เอามาเช็คกับโมเดลของเราเอง
<laughs> ครับ
โดยสรุปแล้วออกมาเนี่ยผลประกอบการน่าจะออกมาค่อนข้างดี
สาเหตุเพราะ
อย่างที่หนึ่งก็คือรายได้ยังโตดีอยู่ ถ้าเราดูเนี่ยตัวเลขของ Advance กับ ดี แท็ก เนี่ยรายได้โตค่อนข้างน้อย
ครับ
นะครับ ดี แท็ก โตติดลบในแง่ของปีต่อปีนะครับ
อืม ครับ
Advance ก็โตติดลบใน quarter สี่นะครับ โตติดลบปีต่อปีเหมือนกัน แต่ True เนี่ยทีนี้เอาในส่วนของที่เป็น True Mobile นะครับ
ครับ
จะโตถึงระดับ สิบสี่ถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อู้โตเยอะสิ
ใช่ครับ โตค่อนข้างเยอะเลย ขณะเดียวกันที่ผ่านมาเนี่ยรายได้โตเยอะจริง แต่ค่าใช้จ่ายโตเยอะกว่ารายได้
เออ <laughs>
นะครับก็ทำให้ตัวผลประกอบการเนี่ยออกมาแย่แต่ไตรมาสสี่นี้เนี่ยค่าใช้จ่ายโตน้อยกว่ารายได้นะครับนั่นคือตัว
อืม อืม
อี บิทดา หรือกำไรจากการดำเนินงานก่อนตัว ดี พี ก็ถือว่าโตดี
อืม
แต่ข้อสังเกตที่ผมให้ไว้ก็คือว่าเป็นเพราะว่าเขากำลังจะเพิ่มทุนหรือเปล่า
อืม
นะครับ ก็เลยต้องเบ่งผลประกอบการ
ก็เลยต้องโชว์ตัวเลขสวยๆ
นะครับ ถูกต้องใช่ครับเพื่อให้ราคาหุ้นเนี่ยมันยืนอยู่ในแดนบวก
อืม
เพื่อให้จำนวนหุ้นที่ต้องเพิ่มทุนเนี่ยมันไม่เยอะอ่านั่นก็เป็นข้อสังเกตที่ให้ไว้นะครับ
ครับ ครับ ทาง ซี ไอ เอ็ม บี เองเนี่ยมองว่าผลประกอบการไตรมาสสี่ของ True เนี่ยจะออกมามีกำไรใช่ไหมครับ
เราคิดว่ามีกำไรครับ
สักเท่าไหร่ครับ
อันนี้ยังไม่ได้ทำตัวเลขที่เป็นดีเทลออกมานะครับ
ครับ
แต่ว่าดูจากที่คุยกับทางบริษัทแล้วเนี่ยน่าจะมีกำไรที่ดีกว่าไตรมาสสามปีที่แล้ว
อ่ากำไรไตรมาสสี่น่าจะออกมาดีกว่าไตรมาสสามนะครับ
ครับ ใช่ครับ
ของปีที่แล้วนะครับ
ใช่ครับ
แล้วทั้งปีของ True จะดีไหมครับ
ถ้าดูกำไรปกติเนี่ยก็จะกำไรนิดหน่อยนะครับ เป็นหลักประมาณพันกว่าล้าน
อ่า
ก็ถือว่าเป็นการฟื้นตัว เพียงแต่ว่าการฟื้นตัวตรงนี้เนี่ยมันเป็นระยะสั้น เพราะว่าปีนี้
อืม
สองพันสิบหก เนี้ย
ครับ
ก็จะต้องขาดทุน
ปีที่แล้ว สองพันสิบห้าอาจจะออกมาดีแต่
ครับ ใช่ครับ
สองพันสิบหก เนี่ยมีโอกาสขาดทุนเยอะเลย
ใช่ครับ เพราะว่า
จากภาระที่เกิดขึ้น
ถูกต้องใช่ครับ
จากการประมูลล่าสุดนะครับ
ใช่ครับ
อืม นะ อันนี้เป็นภาพทั้งปีของ True นะครับ
ใช่ครับ
อ่า รวมทั้งการคาดการณ์ผลประกอบการไตรมาสสี่ทับห้าแปด ที่จะออกมาในวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นี้
ครับ
คาดว่าจะมีกำไรนะครับแต่ว่าจะเจอภาระหนักอึ้งในปีนี้ปีสองพันสิบหก
ครับผม ครับ
นะครับ
ครับ
โดยรวมของผลประกอบการไตรมาสสี่ทั้งที่ออกมาแล้ว ทั้งที่เตรียมจะออกเนี่ย ถือว่าดีไหม โดยรวมของกลุ่มนี้ครับ
ถือว่ามีดีมากกว่าไม่ดีนะครับ
ดีมากกว่าไม่ดี
ตัวที่ดีก็คือ True แน่นอนเมื่อกี้ที่เรียนไปน่าจะออกมาค่อนข้างดีเลย
ครับ
ตัวที่ดีอันดับสองคือ Advance
Advance
นะ Advance ออกมารายได้ดูจะติดลบ แต่ว่าการควบคุมค่าใช้จ่ายทำได้ดีมากนะครับ
ครับ
ก็เลยทำให้ตัวกำไรเนี่ยยังเติบโตดีอยู่
อ่า True ก็ดี Advance ก็สวย
ครับ ตัวที่ไม่ดีคือตัว ดี แท็ก
ไม่ดีคือ ดี แท็ก
ซึ่งก็ไม่ดีต่อเนื่อง
ไม่ไม่ ไม่ดีมากไหม
ก็ถือว่าไม่ดีน้อยลง ถ้าดูไปใน สองสาม quarter ที่ผ่านมาเนี่ย หมายความว่า quarter สอง สาม ไม่ดีมากกว่านี้
อืม
quarter สี่ยังถือว่าไม่ดีอยู่แต่ไม่ดีน้อยลง ผมเชื่อว่าเป็นผลจากการที่เขาเปลี่ยนผู้บริหารระดับสูงทั้งซี
เออ
อี โอ แล้วก็ ซี เอฟ โอ
ใช่
นะครับแล้วมีการแก้เกมที่ผิดพลาดไปในอดีตนะครับ
ครับ
ที่บอกว่าไม่ดีน้อยลงเนี่ยก็คือว่าติดลบน้อยลง แต่ว่าก็ยังติดลบอยู่
อ่า
ก็ถือว่าถ้าดูในแง่ของเทรนด์เนี่ยถ้าสามารถ maintain momentum อย่างนี้ได้ต่อไปเนี่ยก็มีลุ้นว่ารายได้เนี่ยอาจจะแฟลตคือเลิกติดลบ
ครับ
นะครับ
ผ่านไปแล้วสามนะฮะ
ครับ
ฝั่งที่ค่อนข้างดีก็คือ True กับ Advance นะครับ
ใช่ครับ
ฝั่งที่ไม่ค่อยสวยก็คือ ดี แท็ก นะครับ
ครับผม
เอาแล้ว Jasmine ล่ะอยู่ตรงไหน
ตัว Jasmine จริงๆ ผลประกอบการไตรมาสสี่ก็ออกมาแล้วนะครับ
ครับ
แล้วทำได้ค่อนข้างดีพอสมควร
อืม
เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยธุรกิจตัวบรอดแบนด์เนี่ยโตดี แล้วก็มันยังไม่มีตัวภาระจากของใหม่ที่ประมูลเข้ามา
อืม
แล้วก็มีการจ่าย dividend ออกมาค่อนข้างดี
ครับ
จ่าย dividend ถึง สามสิบ ตังค์
แจ๊สนี่จ่ายดีนะ
ครับจ่ายดีกว่าที่เราคาดไว้ด้วยซ้ำถ้าเอา ศูนย์จุดสาม หารด้วยราคาหุ้นเนี่ยมันอยู่ใกล้ๆกับ เก้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
ถือว่าสูงนะครับแปลกใจนิดนึงเพราะว่ากำลังจะต้องลงทุนเยอะ
อืม
แต่ทำไมถึงจ่ายเงินปันผลออกมาเยอะเหมือนกัน
ทำไมช่างกล้าจ่ายเงินปันผลออกมาเยอะขนาดนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วตกลงแจ๊สอยู่ฝั่งไหนครับ
แจ๊สนี่ถือว่าดีครับ
อยู่ฝั่งดีนะ
ใช่ครับ
เอาละครับ คงจะต้องขยับมาถึงคำถามนี้แหละครับ
ครับ
ในมุมมองของทาง ซี ไอ เอ็ม บี มองว่าที่โดดเด่นที่สุดในกลุ่มนี้ในกลุ่ม ไอ ซี ที เนี่ย ได้แก่บริษัทไหนครับ คุณพิสุทธิ์ครับ
ครับผมเลือก Advance เหมือนเดิม
เลือก Advance นะครับ
นะครับ ใช่ครับ
ขอเหตุผลสนับสนุนครับ
ครับผมก็คือว่าผมเพิ่งไปโรดโชว์มาในต่างประเทศ
อืม
feedback ที่ได้จากลูกค้าต่างประเทศเนี่ยเขาอยากจะรอซื้อ Advance เพราะมองว่าเป็นบริษัทที่ผู้บริหารเนี่ยมีความสามารถแล้วก็มีผลงานในอดีตเนี่ยที่ดีมาก
ที่บอกว่ารอซื้อคือ
รอให้ราคามันลงไปมากกว่านี้แล้วก็รอให้ภาพ
อ๋อ
Jasmine จ่ายได้หรือจ่ายไม่ได้เนี่ย
อืม
ถ้าภาพนั้นมันชัดเจนเมื่อไหร่เนี่ยผมว่าจะมี flow ในการซื้อ Advance จากนักลงทุนต่างประเทศเนี่ยเยอะมาก
เอ่อ รอที่ Jasmine จะจ่ายเงินประมูล สี่จี ได้หรือไม่ได้เนี่ย แล้วมันเกี่ยวอะไรกับ Advance ล่ะครับ
ก็คือว่าถ้า Jasmine จ่ายไม่ได้เนี่ย
อ่า
ก็จะเกิดมีการประมูลเอาใบอนุญาตของ Jasmine มาประมูลใหม่
ครับ
Advance ก็จะมีโอกาสอย่างมากที่จะได้ประมูลได้ใบอนุญาตนั้น
อืม
นะครับนอกจากนั้นเนี่ยสภาพของตลาดก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมก็คือมีจำนวนผู้เล่นแค่สามราย
ไม่มีผู้เล่นหน้าใหม่
ใช่ครับ
ถ้ากรณี Jasmine ไม่มีเงินจ่าย
ครับ
อ๋อ ต่างชาติรอเวลานี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
รอเวลาของ Advance สะเด็ดน้ำ
ครับผม
แล้วค่อยเข้ามาซื้อใหม่ใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ
อ๋อก็แสดงว่ามุมมองค่อนข้างดีอะสิ
ก็มองว่าค่อนข้างดีแต่ว่าอย่าลืมว่าผมเนี่ยเชื่อว่าจัสมินจ่ายได้
<laughs>
นะครับ ดังนั้นเนี่ยคำแนะนำของผมเนี่ยจะเป็นระยะกลางถึงระยะยาวมากกว่าระยะสั้น
เออเออ อืม
ระยะสั้นเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของการ trading เพื่อเก็งว่าจัสมินจะจ่ายไม่ได้
ครับ
ซึ่งก็ต้องระวังตัวเหมือนกัน เพราะว่าเกิดจัสมินจ่ายได้ขึ้นมาเนี่ยก็จะเกิดการพักตัวหรือการย่อตัวของราคาหุ้น
อ่า ครับ
นะครับ ครั้งหนึ่งครับ
จะเกิดการพักตัวหรือย่อตัวของราคาหุ้น Advance อีกครั้งหนึ่งด้วย
ใช่ครับ
ขอเหตุผลสนับสนุนในการที่มองว่า Advance โดดเด่นที่สุดในกลุ่มนี้ขอสักสามข้อครับคุณพิสุทธิ์ครับ
ครับผม โอเค ต่อให้อยู่ในสถานการณ์ที่เลวร้ายที่ ซี ไอ เอ็ม บี มองนะครับ ว่ามีผู้เล่นรายใหม่เข้ามาในตลาด Advance ก็จะยังเป็นตัวที่มีผลกระทบในแง่ของกำไรเนี่ยน้อยที่สุด
อืม
ก็คือแค่ปีเดียวคือปี สิบหก นี้
ครับ
พอหลังจากปี สิบหก นี้ไปเนี่ยเขาสามารถเคลื่อนย้ายฐานลูกค้าที่เป็น เก้าร้อย เนี่ยไปได้เยอะในจำนวนที่เขาพอใจเนี่ยปี สิบเจ็ด เป็นต้นไปเขาก็จะกลับมาเติบโตได้เป็นปกติอีกครั้งหนึ่ง
ข้อหนึ่งมีฐานะทางการเงินแข็งแกร่ง
ใช่ครับ
ข้อสองครับ
ข้อสองเนี่ยก็คือว่าผมชอบในกลยุทธ์ของเขานะครับ
อืม
ตอนนี้เขากำลังจะไปทำตัว National Roaming กับ ดี แท็ก
อืม
เพื่อที่จะลดโอกาสในการสูญเสียลูกค้ากลุ่ม เก้าร้อย ไป
ครับ
นะซึ่งอันนี้เนี่ยน่าจะเป็นทางออกที่ชาญฉลาดนะครับแล้วก็มีต้นทุนที่ต่ำข้อที่สามคือผมชอบว่าบริษัทเนี่ยมีการลงทุนในช่วงแรกเนี่ยอย่างมหาศาลนะครับเพื่อที่จะแก้ไขจุดบกพร่องของตัวเองที่มีในระยะสั้นก็คือเรื่องของการไม่มีคลื่นเก้าร้อยนะครับ
อืม ครับ อืม ครับ อืม
ผมมองว่าเงินลงทุนที่ลงทุนไป สี่หมื่น ล้านปีนี้เนี่ยน่าจะเป็นเรื่องที่ดีสำหรับผู้ถือหุ้นในระยะกลางถึงระยะยาว
ครับ
ข้อสุดท้ายก็คือยังยืนยันว่าจะจ่ายเงินปันผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของกำไร
นี่คือข้อสี่ใช่ไหม
ใช่ครับ ข้อที่สี่ครับ
ยังปันผลสวย
ใช่ครับ
ปันผลเฉลี่ยกี่เปอร์เซ็นต์ครับ Advance
ถ้าดูตัว Advance เนี่ยปันผลเรายังมองว่าอย่างปี สิบหก เนี่ยครับปันผลจะย่อลงมาจากปีที่แล้วอยู่ สิบสองบาทเก้าสิบเก้า ตังค์
ครับ
ปีนี้จะเหลือ สิบ บาท แต่ขนาด สิบ บาทเนี่ยยิวก็ยังอยู่ หกเปอร์เซ็นต์
ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
ใช่ครับ และปี สิบเจ็ด เนี่ยจะขึ้นไปอยู่ประมาณ สิบเอ็ดบาทหกสิบ ตังค์ก็คือยิวเพิ่มขึ้นเป็น
อืม
เจ็ดเปอร์เซ็นต์
ครับ Recommend อย่างเป็นทางการของตัว Advance ในมุมมองของ ซี ไอ เอ็ม บี ซื้อถือหรือขายครับ
ก็ยังให้ซื้ออยู่นะครับ
ราคาเป้าหมายครับ
ราคาเป้าหมายครับคือ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ บาทครับ
ราคาเป้าหมายเท่าไหร่นะครับ
หนึ่งแปดสี่ ครับ
หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ บาทสำหรับ Advance นะครับ
ครับ
เด่นที่สุดในกลุ่มนี้และคอมเมนต์ซื้อราคาเป้าหมายหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ บาทนะครับ
ครับผม
คุณผู้ฟังที่รักของเราฝากคำถามมาผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ ไลน์ ไอ ดี ของเราคือพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับคุณหมอเจษฎาถามว่า True มีข่าวคืบหน้าบ้างไหม อนาคตของ True จากนี้ไปจะเป็นยังไง เชิญครับ
ผมว่า True เนี่ยคิดการใหญ่ไม่ได้แค่อยากจะเป็นเบอร์สอง
อืม
อยากจะเป็นเบอร์หนึ่งนะดังนั้นเนี่ยการที่จะไต่อันดับจากเบอร์สามขึ้นไปเป็นเบอร์หนึ่งเนี่ยต้องออกแรงเยอะ
ครับ
นะการเพิ่มทุนนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ผู้ถือหุ้นจะต้องร่วมในการที่จะรับรู้การเจ็บปวดตัวนี้นะครับทำได้หรือเปล่าเนี่ยผมว่าอย่างน้อยเนี่ยมีโอกาสที่เป็นเบอร์สอง
ครับ ครับ
ภายในสามปีข้างหน้า
True มีโอกาสขึ้นมาเป็นอันดับสองภายในสามปีข้างหน้า
เป็น ใช่ครับใช่ครับมีโอกาสที่จะเบียด
ครับ
ดี แท็ก หรือใกล้ ดี แท็ก มากๆในสามปีข้างหน้าถ้าดูจากเทรนด์ที่ผ่านมานะครับ
ครับ
แต่เป็นเบอร์หนึ่งได้หรือเปล่าเนี่ยต้องดูว่า Advance เนี่ยจะเพลี่ยงพล้ำไหม
ครับ
นะครับถ้า Advance เพลี่ยงพล้ำก็จะเป็นโอกาสของ True เพราะวันนี้เนี่ยเขาพร้อมทั้งในแง่ของทรัพยากร
อืม ครับ
คลื่นความถี่ทรัพยากรคนแล้วก็ทรัพยากรเงินหลังเพิ่มทุนนะครับ
ครับ ครับ
นั้นเนี่ยถือว่ามีศักยภาพแต่ต้องมองแบบระยะกลางระยะยาวนะครับ
อืม ราคาเป้าหมายของ True เท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ ซี ไอ เอ็ม บี ให้ราคาเป้าหมายของ True อยู่ที่ ห้าจุดสองห้า
ห้า บาทสลึงนะครับ
ใช่ครับ
และคอมเมนต์คือ
เป็นขายครับ
ขายนะ
ครับผม
ขายนะครับ ขาย True นะฮะ
ครับ
ราคาเป้าหมาย ห้า บาท ยี่สิบห้า สตางค์นะครับ
ครับผม
มีอะไรจะฝากไปยังผู้ลงทุนรายย่อยเพิ่มเติมที่ชื่นชอบในกลุ่มนี้ เชิญครับ
กลุ่มนี้ยังเป็นเรื่องของการ trading ในระยะสั้นนะครับ เพราะว่าฝุ่นยังไม่ตลบดี ออกได้ทั้งสองหน้า คือหน้าที่หุ้นจะกลับมาขึ้นแรลลี่ แล้วหน้าที่หุ้นจะกลับไปอยู่ใน low เดิมดังนั้นเนี่ยผู้ถือหุ้นก็ต้องเร็ว แล้วก็ต้องตัดสินใจเฉียบขาด
ครับ
นะครับในการลงทุน แต่ถ้าเป็นการลงทุนระยะยาว
ครับ
ก็อยากให้อยู่กับบริษัทที่มีฐานะการเงินที่มั่นคงอย่าง Advance ครับผม
ครับเอาละครับ ชัดเจนวันนี้ขอบคุณอย่างสูงครับ คุณพิสุทธิ์ครับ
ได้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับ คุณพิสุทธิ์งามวิจิตรวงศ์นักวิเคราะห์อาวุโส ฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์ จากบริษัทหลักทรัพย์ ซี ไอ เอ็ม บี ประเทศไทยนะครับ ให้เกียรติมาคุยแล้วก็ให้ความรู้กับเราด้วยนะครับ ต้องบอกว่าหุ้นในกลุ่มสื่อสารเนี่ยต้องรออีกพอสมควรทีเดียวนะครับ กว่าจะกลับมามีผลประกอบการสวยๆ อย่างที่เคยเกิดขึ้นในอดีต แต่ก็มีหลายตัวที่ระหว่างทาง ก็ยังคงจ่ายปันผลได้สวยอยู่นะครับ เอาไปทำการบ้านต่อดีๆ ก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับ เอาละครับ เราจะพักกันครู่เดียว แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา ช่วงสุดท้ายของรายการ Money Shot รู้ก่อน รู้ลึก รู้เท่าทัน ทุกเกมการเงินกันต่อครับ รายการ Money Shot รู้ก่อน รู้ลึก รู้เท่าทัน ทุกเกมการเงิน ดำเนินรายการโดย ยุทธนากระบวนแสง รายการ Money Shot สนับสนุนโดย บริษัทปตท.จำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืน